เอื้อยลำยองหนองหินห่าวเดือดออกมาเตือนแฟนคลับหน้าเวทีว่าด้วยเรื่องของการจับมือโปรดเห็นใจศิลปินด้วยค่ะ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระนะครับก่อนสิฟังเรื่องราวของเอ่ยลำยองหนองหินห่าวพี่น้องเอ๋ยฝากกดหัวใจฝากกดติดตามแน่กันแล้วกันนะครับเอ่ยลำยองหนองหินห่าวพี่น้องครับออกมาว่าแบบเดือดเดือดเลยนะครับผมเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยว่าด้วยเรื่องการจับมือค่ะลำยองเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ไม่เคยถือตัวจับมือหน้าเวทีทุกทุกคนแต่ถ้าคนไหนจับครั้งหนึ่งแล้วดึงกระชากมือลำยองก็จะเลี่ยงที่จะไม่จับมือคนนั้นอีกบางคนนะคะตะโกนขึ้นมาบนเวทีว่า เป็นคำหยาบกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ลำยองก็รู้สึกเสียความรู้สึกนะคะแต่การดึงกระชากมือคือคุณไม่ให้เกียรติเราเลยถ้าจับมือหรือว่าแค่แตะๆก็พอใจแบบนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดจับมือดีๆแล้วก็ดึงเกือบตกเวทีหลายครั้งแล้วนะฮะ ล่าสุดเลยพี่น้องครับผมเอ่ยลำยองบอกว่าจังสี่นะฮะ ขอมือข้างซ้ายแขนซ้ายเคล็ดแล้วพี่น้องเอ๋ยก็คือปวดแขนแล้วนะครับผมเพราะว่าอย่าง ไปบางคนนะฮะไปแตะมือซื่อๆกับยังดีอกดีใจอยู่บางคนแตะปุ๊บจับปุ๊บกระชากปั๊บจังสั่นนะฮะซึ่งพี่ลำยองบอกต้อยว่าลำยองไม่อยากจะมาพูดเรื่องนี้เลยแต่บางทีนะโดนตะโกนด่าแบบเจ็บๆแรงๆมันก็ไม่ไหวนะครับรักศิลปินชื่นชอบศิลปินต้องบ่ดึงต้องบ่กระชากนะคะแค่ใส่ส้นสูงร้องเพลงเต้นนี่กับพยุงตำนักเจ้าของพยุงนมนี่ก็คักแล้วแต่งานนี่มันสุดๆอีหลีว่าสันตัวเห็นด้วยพี่น้องครับผมบางเทื่อเนาะศิลปินเพิ่นทำการแสดงอยู่หน้าเวทีอยากไปสัมผัสอยากไปทำความรู้จักอยากไปส่งกำลังใจโดยการแตะมือจับมืออันนี้คือเรื่องดีพี่น้องครับแต่บางผู้บางคนเป็นไงไปนี่อุ้ยกินเหล้าเมามวนแล้วนะครับไปดึงไปกระชากแบบนี้ศิลปินก็ว่าโอเคพี่น้องครับผมดังนั้นรักศิลปินสนับสนุนกันอย่าให้ได้เกิดแบบเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเอาบว่าแค่เอ่ยลำยองหนองหินห่าวแห่งแกรมมี่โกลด์พี่น้องเอ๋ยที่เพิ่นออกมาว่าแบบนี้หนุ่มจิระเสื้อว่าศิลปินหลายคนก็เว้ากันแบบนี้ก็พูดกันแบบนี้นะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับเอ่ยลำยองหนองหินห่าวว่าในเรื่องของการจับมือหน้าเวทีนะครับผมเอาละพี่น้องครับสำหรับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ